สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนันนิธิดาและรายการ BenewsOnline กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธของ HONDA ค่ะ ซึ่งด้านหลังของนั้นก็คือพระเอกของ HONDA ในปีนี้ในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นี้นะคะ ซึ่งก็คือเจ้า Honda City Hatchback Drival นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะ Limited Edition ขนาดไหน เดี๋ยวนะจะพาทุกคนไปชมภาพรวมแล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้ค่ะ ตามนั้นมาได้เลย
สำหรับงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นะคะ ทางบูธ HONDA ค่ะ ยังคงตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์นะคะ โดยการนำเสนอค่ะ รถในหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะคะ เครื่องยนต์อเนกประสงค์หรือ Power Product ค่ะ ทั้งนี้นะคะได้จัดแสดงเป็นโซนต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าเลือกรับชมได้ตามความสนใจค่ะในส่วนของรถยนต์นะคะเราได้ให้ความสำคัญค่ะ กับการสร้างประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าเสมอมานะคะ และในปีนี้นะคะเราจะมีการเปิดตัวแบรนด์แคมเปญตัวใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า Where the Drive Means More นะคะซึ่งเราเชื่อว่าชีวิตของลูกค้าค่ะ สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้อีกไปได้สุดนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ HONDA และการบริการจาก HONDA ด้วยค่ะ เรามองว่ารถยนต์ค่ะไม่เป็นเพียงแค่ยานพาหนะ แต่จะเป็นดั่งเพื่อนคู่ใจนะคะ ที่ไว้วางใจได้ที่พร้อมจะขับเคลื่อนนะคะ สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้ไปต่อได้อีกค่ะ แล้วก็เราจะสอดแทรกนะคะคอนเซปต์นี้ค่ะไปทุกๆกิจกรรมของ HONDA นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ติดตามรับชมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ ค่ะในส่วนของไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับขุมพลังที่หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฟฟ้า ขุมพลัง อี เอช อี วี Full Hybrid นะคะ แล้วก็ขุมพลังเทอร์โบด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เอ่อเลือกเอ่อซื้อกันได้ตามความสนใจเลยนะคะค่ะ แล้วก็รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยค่ะ เริ่มจาก HONDA อี เอ็น วัน นะคะ เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ HONDA เปิดตัวนะคะ รับจองแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่ะ HONDA อี เอ็น วัน นะคะ ก็จะเป็นรถ อี วี รุ่นแรกของ HONDA ที่มาพร้อมกับความอุ่นใจค่ะ พร้อมโชว์รูมนะคะที่ให้บริการทั่วประเทศนะคะ อีกทั้งนะคะอุ่นใจกับการรับประกันต่างๆค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ อี วี นะคะ และอุปกรณ์ขับเคลื่อน อี วี เป็นระยะทาง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลหรือ แปด ปีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟรีค่ะ Home Charger นะคะ พร้อมการติดตั้งค่ะ อีกทั้งนะคะสายชาร์จแบบพกพาค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ก็ยังมีในส่วนของการขยายการรับประกันตัวรถใหม่ด้วยนะคะ เป็น ห้า ปี หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลค่ะ นะคะ นอกจากนั้นยังมีความอุ่นใจไปกับ twenty-four hour roadside assist นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ใช้งานค่ะ รถนะคะเอ่อซ่อมบำรุงนะคะ ก็ฟรีนะคะในส่วนของค่าแรงนะคะ แล้วก็ค่าอะไหล่อีก ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลค่ะสำหรับท่านลูกค้านะคะ สามารถที่จะจองนะคะ แล้วก็ ผ่อนในดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้า HONDA นะคะ อีกทั้งยังฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะจองวันนี้ถึงวันที่ เจ็ด เมษายนค่ะ แล้วก็รับมอบรถนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะ อยู่ในกลุ่ม City Series ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับการขับขี่ที่คล่องตัวอีกทั้งยังประหยัดน้ำมันนะคะ กับรุ่น Honda City Hatchback Drival ใหม่ค่ะ ตกแต่งมาแบบสปอร์ตรอบคันนะคะสำหรับท่านคอสายสปอร์ตนะคะ ที่ชอบความสปอร์ตเร้าใจ แต่ยังแฝงไปด้วยความอเนกประสงค์ค่ะของรถแฮชแบ็กด้วยนะคะ ในราคาสำหรับรุ่นนี้นะคะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมากับรถรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อี เอช อี วี Full Hybrid ในรุ่น City Civic Accord เอช อาร์ วี และ ซี อาร์ วี ค่ะ และรุ่น Turbo ในรุ่น City และก็ Civic ด้วยนะคะ และในส่วนของโปรโมชั่นค่ะ ในครั้งนี้นะคะ HONDA มาพร้อมกับโปรฮอตรุ่นฮิตนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจะเป็นเจ้าของ HONDA ได้โดยง่ายค่ะนะคะ ท่านสามารถเลือกนะคะรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ มาพร้อมกับ Honda Exclusive Care ค่ะ และฟรีประกันชั้นหนึ่งค่ะ สามารถเลือกเป็นดาวน้อยผ่อนสบายกับโครงการ Honda Double Smile Plus ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ Honda City นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของ HONDA นะคะ ที่นำรถ HONDA มาขายแล้วเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะคะ สามารถรับบัตรน้ำมันเพิ่มอีกสูงสุด สี่หมื่น บาทค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือโปรโมชั่นจาก HONDA นะคะ ค่ะดิฉันก็ขอเชิญชวนนะคะ ลูกค้ามาร่วมสัมผัสนะคะ กับผลิตภัณฑ์ HONDA ได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ หก เมษายนค่ะ
ทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของบูธ HONDA กันใกล้ๆนะคะ และนี่ก็คือ Honda City Hatchback ที่มากับชุดแต่ง Drival นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าที่เขาเพิ่มเข้ามา ที่มีการตกแต่งพิเศษอย่างที่นัทบอก Limited Edition ค่ะ โลโก้ H Mark จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ มีการสัญลักษณ์ อาร์ เอส ตรงนี้ ตรงนี้ใช้เป็นสีดำ Piano Black และที่สำคัญอีกหนึ่งจุดเด่นเลยตรงช่วงบริเวณไฟตัดหมอกจะมีการตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้า City ตัวนี้เป็นอย่างมาก ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันสักเล็กน้อยนะคะ จะมีการใช้เป็นสี two-tone เป็นหลักตัวนี้ก็จะมีการใช้นี่ค่ะที่จับก็จะเป็นตัดเป็นสีดำตัดกับตัว body รถที่เป็นสีขาวทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านท้ายนัทจะบอกให้นะคะว่าในส่วนที่เป็นชุดแต่งเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะได้รับจากเจ้าตัวนี้คือรูปทรงสไตล์ที่จะทำให้แปลกตาเวลาอยู่บนท้องถนนเป็นอย่างมากนะคะ ดูด้านบนในการใช้นะคะ นี่ไฟดวงที่ สาม แล้วก็จะมีการตกแต่ง City จะใช้เป็นสีดำพร้อมกับติดชุดแต่ง Drival ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ และโลโก้ H Mark ยังคงใช้สีดำเฉกเช่นเดิม โดยเจ้าตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ แปดแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่นัทอยากจะให้ทุกคนได้มาสัมผัสที่บูธ เอ ยี่สิบหก ค่ะของ HONDA ในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ซึ่งจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมค่ะ ไปจนถึง หก เมษายนจัดขึ้นที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานีรวมถึง Forum Hall สี่ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ และในคลิปหน้านัทจะพาทุกคนไปกันที่บูธไหนอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ